สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้วัดจังชาแนลพาทุกท่านมาตกปลาที่หลิวล้วนปาเกตนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ จะ7 โมงแล้วครับอีก10 นาทีนะครับผม มาดูบรรยากาศภายในบ่อครับ วันนี้ใช้คันชาร์กระยะ 3.0 นะครับผมชาร์กระยะ 3.0 สาย N เบอร์ 4 นะครับ16 ปอนด์ครับสายชิ่งก็เป็น PE 1ครับ PE 1ถัก 12นะครับผม ตัวเบ็ดก็เป็นเบอร์ 4ครับเบอร์ 4 เทียบเท่ากับเบอร์จินุก็เบอร์ 4นะครับ วันนี้ก็นั่งใกล้ครับป่าก็มาจาก บางขุนเทียนครับเนี่ยครับ โปรครับนักล่าบ่อเหมาครับผม ไปทั่วนะครับวันนี้มีนับได้14 สายครับหลวมๆครับผม ส่วนมากเขาจะนั่งตรงแนวริมถนนนะครับแนวริมถนนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับโปป๋องนะครับนี่โปป๋องกับ โปขวัญของเรานะครับในโปขวัญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใน
โอ้ยได้ออกสื่อแล้วได้ออกวิทยุออกโทรทัศน์แล้ววันเนี้ย
มัน หมานครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมนะครับผม สมเยือนก่อนครับ โอ้ ให้เกล็ดผสมเองนะผมสูตรวัดจัง แค่นี้พอครับ ประมาณ1 โลครับ เอาหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อน้าอ่อนนะครับ KNK สับกระจายครับผม หัวเชื้อปลานิลครับ บีบไปแล้วครับ2 ปูด3 ปูดครับ คนครับ ผสมแบบทุนๆก่อนนะผมไว้ตีอ่อยครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ไม่ได้เหนียวมากนะครับเอาพอชุ่มๆ เดี๋ยว วันนี้ก็เอาทุ่นลังก่อนนะครับทุ่นลังครับผม
โอ้วันนี้ลืมมาแว่นมาด้วย
ทุ่นลังหางโปร่งครับ วัดจังครับ
ในกระเป๋าซื้อรถโรงเรียน ตาก็ยิ่งไม่ดีอยู่
ไม่มีแว่นลำบากเลย ติดสายเซฟนะ หลังจากที่อ่อยเหยื่อไปได้สักพัก ก็ทุ่นยังไม่มีอาการนะครับผม แต่ฝั่งตรงข้าม มีน้าต้นนะครับปลาเข้าก่อนเพื่อนนะครับผม นั่งรอฝั่งรหัสนะครับเห็นน้าต้นวัดก็เก็บปลาหลายตัวครับผม ก็ต้องเก็บเบ็ดย้ายมานั่งแอบเขานะครับผม หาปลาตุนไว้ก่อนนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
ดูไหม
เฮ้ยนะขอโทษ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 
ได้แล้วเก็บก่อนแล้วค่อยไปเก็บ ขอบคุณค่ะ
สวยงาม
โอ้ยเกี่ยวกับช้าง สวยๆเลยครับไซโบครับ โบโบเลยครับสุดยอด2 ตัวแล้วครับ <laughs> เออ เดี๋ยว
ของเรา
กระชังไม่ส่งเลยครับ มันถอนแล้วมันยังไงเนี่ย
เอาโจ๊กเลยว่ะเอาโจ๊ก เหลือใครเนี่ย เหลือน้าออสนะเนี่ย
เหรอ โอ้โห โอ้มาตกตักปลาให้เขาอะเนี่ย เหรอ ยังมีอยู่นะเห็นไหม สามแล้วสามแล้ว
กินไหม
สวยงามครับ
กินไหมหรือกิน
กินอยู่มั้งกินกินกิน เต็มปาก กินกุ้งกินกุ้ง
เฮ้ยตัวไหนก็เอา
นี่ และ
โอ้จบ หลายกาดยิ่งนักมาขโมยปลา โดนขโมยปลา
ขอมาจัดให้ เกยกินปั้นเม็ดเว้ย กินปั้นเม็ด เมื่อกี้กุ้งก็เอานะ สวยงามครับตัวนี้กินปั้นเม็ดครับ ต้นนะครับ ขอบคุณนะต้นที่เรียกครับ ขออนุญาตนะครับ
แล้ว โอ้ยใจจะขาด
ใจเย็นๆ ให้เวลามันกินหน่อย ตัวที่5ครับ
ห่างกันโคตรแก้ม
ไปแล้วนะต้น
ไป
ผมครับ เอ๊ได้ปลาทอดแล้ว <laughs> เต็มปากครับตัวนี้ ปลากินกุ้ง สวยงามครับ ทุ่นรั้งวัดจัง กุ้งเต็มปากครับ มาทางนี้มา กุ้งเต็มปากเลยเนี่ย30 30ครับ ทุ่นหรือเปิดวัดจังครับเกี่ยวกุ้ง โดนครับ โดนครับมา เกี่ยวครับ สวยๆแล้วครับ ทุ่นหลิวเปอะวัดจังครับ มาดูผลงานวันนี้นะครับผม เหยื่อสูตรวัดจังครับ แล้วก็หัวเชื้อน้ำ KNK สับกระจายนะครับผม ช่วงเช้าใช้ทุ่นรั้งวัดจัง ตกปลากินนะครับ แล้วก็ สายมาใช้ทุ่นหลิวเปอะวัดจังนะครับ วันนี้ไส้เดือนไม่ค่อยเอาครับ เอา เป็นกุ้งนะครับ ช่วงเช้ากินกุ้งแล้วก็ปั้นเม็ดนะครับผม สายๆมาก็จับจีบเหยื่อผงนะครับ เอาดีนะครับผม ก็มาดูผลงานครับ ได้เท่าไหร่ครับผม ก็ไซส์โบโบ้เลยนะครับผม ไซส์สวยนะครับ ประมาณ 8-9 แล้วก็ไซส์โลนะครับผม ก็สวยงามครับ นับได้ 13 หางครับ 13 หาง กับเหยื่อสูตรวัดจัง หัวเชื้อน้ำ KNK สับกระจายนะครับผม ทุ่นรั้งวัดจังและทุ่นหลิวเปอะวัดจัง ชื่นชอบการตกปลาก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ